สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อั้ม อธิชาติใจบุญช่วยอุปการะเด็กยอดกตัญญู แม้จะเป็นเด็กพิเศษแต่ช่วยหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นพระเอกใจบุญสุดๆสำหรับอั้ม อธิชาติชุมนานนท์หากแฟนๆที่ติดตามอยู่แล้วจะเห็นว่า หนุ่มอั้มนั้นชอบไปทำบุญและช่วยเหลือประชาชนอีกเพียบ แต่ล่าสุดหนุ่มอั้ม อธิชาติได้ยื่นมือช่วยเหลือและรับอุปการะน้องแม็กซ์เด็กชายยอดกตัญญูที่แม้จะเป็นเด็กพิเศษ แต่ยังขยันงานและทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูคุณย่าด้วยตนเองด้วย โดยอั้ม อธิชาติช่วยค่าใช้จ่ายรายเดือน และมอบทุนการศึกษาให้น้องจนเรียนจบม หก เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กขยันและกตัญญูคนนี้ได้มีอนาคตที่ดี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ